อันนี้นะคะ to พี่มามิงค่ะ
เฮ้ย
เขียนว่าแม่กล่องดวงใจของพี่ พี่ขอให้หนูมีความสุขได้ใช้ชีวิตอย่างที่ใจหวัง พี่ภูมิใจกับทุกความสำเร็จและทุกการเติบโตของมามิง ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> คำว่ารักอาจจะ บอก คำว่ารักอาจจะบอกเธอบ่อย แต่ก็อยากจะบอกว่ารักตลอดไป
เฮ้ยบ้า
อันนี้แบบมาแนวแบบซึ้งๆอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
อันนี้ตอนหยิบมาก็คือยาวมากนะคะ สมกับเป็นแฟนคลับพี่คนนี้ค่ะ To มามิงค่ะ <laughs> Happy Valentine Day ขอให้เป็นวาเลนไทน์ที่ถูกลายล้อมไปด้วยความรักนะ ขอให้มีแต่วันที่สดใสและได้ยิ้มบ่อยๆ วันนี้ไม่ได้ไปหาเลยไว้เจอกันวันหน้า ขอบคุณที่เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเรื่อยๆ เปื่อยๆนี้เพิ่งรู้ว่าชีวิตติ่งมันดีจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> สุดยอด
น่ารัก โอ้น่ารักมาก
วาดรูปน่ารักด้วย
มีแก้วชาร้อน
สมกับเป็นแฟนคลับ
ใช
ด้วย
่สมเป็นแฟน
ดิฉัน
ค่ะ อันนี้ไม่ไกลเลย To มามิงค่ะ เออจะบอกว่าการ์ดน่ารักมาก มีรูปหอยทากแล้วก็เต่าทองด้วย ใช่ เขาบอกว่าความรักหน้าตาประมาณไหนอ่ะ ใช่คนที่กำลังอ่านอยู่หรือเปล่า แต่คุณให้อ่าน
ช็อต feel เลย
ผิดคนนะเปล่า โอเค มีต่อมีต่ออันนี้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งบอกว่า Happy Valentine Day แล้วก็มี to do list มาให้ด้วยค่ะ อันดับหนึ่งก็เขาบอกว่า give you a chocolate ค่ะ แล้วก็อันดับสอง say I love you แล้วก็อันดับสามให้ smile แล้วก็มีอันเล็กๆเขียนว่า you are the best ด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
ของหนูคือ To พี่มามิงค่ะ ก็ เขาบอกว่า Happy Valentine's Day นะ ขอให้ทุกๆวันมามิงมีความสุขนะ ได้รับความรักเยอะๆ ขอให้ความรักของเราเป็นส่วนที่น้อยที่สุด จากความรักทั้งหมดที่มามิงได้รับนะ ขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มให้กันทุกวัน เธอคลั่งรักรุ่นพี่โมกิได้เต็มที่เลย มันเหมือนที่เราคลั่งรักเธอเลย ยิ้มเยอะๆนะ <laughs> น่ารักมากอ่ะ
ค่ะ